สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์สุดท้ายของปี 2564 นะครับ พรุ่งนี้ปีใหม่แล้วครับ ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลากลับมาแล้วนะครับ และเข้าสู่โหมดข่าวปกติ หลังจากที่ตุเลงตุเลงตะลอนทัวร์ไปหลายจังหวัดหลายวันครับ เป็นไงกันบ้างครับ เมื่อวานใครถูกหวยส่งท้ายปีมั่ง ส่งซิกส่งเสียงกันหน่อยครับ วันนี้มาเริ่มต้นกันที่เรื่องของสภาพอากาศกันนะครับ ตอนนี้ภาคใต้หลายจังหวัดฝนตกครับ ทอนขากลับนี่พอเข้าสู่จังหวัดชุมพร ฝนตกตลอดเลยครับ ยิ่งเช้านี้พื้นที่จังหวัดสงขลาอากาศปิดครับ มืดครึ้มฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ไปดูประกาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันหน่อยนะครับ ได้ออกประกาศเตือนฉบับที่ 4 แล้วนะครับ เรื่องฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างยังคงมีฝนหนักบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสครับ ให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก คลื่นก็สูง 2-3 เมตรครับ สภาพอากาศยังเป็นแบบนี้ 31 ธันวาคมถึง 1 มกราคมครับ แหมยังกระตกฉลองเขาดาวส่งท้ายปีใหม่ กันเลยนะครับ เจออากาศปีใหม่แบบนี้กร่อยเลยครับ ยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่กับแฟนคลับตัวพ่อทุกคนนะครับ ไม่ไปไหนก็อยู่กับครอบครัวที่บ้านทำกินกันปลอดภัยสบายใจ อบอุ่นร่วมทำบุญส่งท้ายปี แล้วมาลุยกันต่อพรุ่งนี้ปีใหม่ครับ